คุณเคยมีวันแบบนี้ไหม ลืมตาขึ้นมาในตอนเช้า แต่กลับพบว่าหัวใจหนักอึ้งจนไม่อยากแม้แต่จะลุกออกจากเตียง ผมก็เคยครับ ในวันนั้นผมถามกับตัวเองเบาๆ ว่าทำไมมันยากจังเลยนะวันนี้ เหมือนเสียงหนึ่งในหัวใจตอบกลับมาทันที เพราะแกเหนื่อยไง มึงหยุดพักหน่อยไม่ได้เหรอ แต่ในนาทีนั้นเองผมกลับนึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา หนังสือที่เปลี่ยนผมมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน หน้าเดียวจากหนังสือ Grit ที่ยังฝังอยู่ในความทรงจำ หน้านั้นบอกกับผมว่า ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์หรือโชคชะตา แต่เกิดจากความกล้าและความอึดที่จะลุกขึ้นสู้ แม้วันที่โลกทั้งใบเหมือนจะกดเราให้นอนนิ่งๆอยู่ตรงนั้น ผมยิ้มเบาๆ ก่อนถามตัวเองกลับไปว่า อยากเป็นคนแบบไหน คนที่นอนรอให้ชีวิตผ่านมาและผ่านไป หรือจะเป็นคนที่ลุกขึ้นไปสร้างชีวิตในแบบที่หัวใจต้องการจริง ๆ แล้วเหมือนพลังงานบางอย่างจากจักรวาลข้างนอกตัวเรา กระซิบเบาๆ ว่าทุกอย่างที่คุณต้องการอยู่ที่อีกฟากหนึ่งของการกระทำที่คุณเลี่ยงจะทำวันนี้เสมอ ใช่ครับ ทุกครั้งที่คุณเลือกลงมือทำแม้จะเหนื่อย แสดงว่าคุณได้ส่งสัญญาณบอกจักรวาลอย่างชัดเจนแล้วว่า ผมคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีงามที่ผมปรารถนา เพราะกฎแรงดึงดูดไม่ได้ทำงานเพียงแค่เวลาเรานั่งจินตนาการฝันหวานเท่านั้น มันเกิดขึ้นจริงเมื่อเราลงมือทำด้วยความมุ่งมั่น ที่นำพาเราเข้าใกล้เป้าหมายนั้น ยิ่งขึ้นทุกๆก้าว วันนี้ผมจึงลุกจากเตียงแม้ไม่อยากขยับ เพราะผมยังมีอะไรอีกมากที่ต้องไปคว้ามันไว้ด้วยสองมือนี้ และผมเชื่อว่าคุณเองก็เช่นกัน แล้วคุณล่ะจะเลือกทำหรือไม่ทำ เมื่อใจคุณหนักอึ้งและเหนื่อยล้าจำไว้เสมอครับ ทุกๆการกระทำสื่อสารตรงไปถึงจักรวาลอย่างเงียบๆ แล้ววันนี้คุณได้ส่งสัญญาณอะไรออกไปบ้างหรือยัง